สวัสดีครับผมฮะ และตอนนี้ผมก็อยู่กับ
บี้ครับ สวัสดีครับผม
เฮ้ยคุณจะเปิดคุณจะเปิดตัวแบบเรียบง่ายอย่างนี้ไม่ได้มันมันต้องยิ่งใหญ่กว่านี้มันต้องยิ่งใหญ่กว่านี้
เอาอะไรได้เหรอโอเค อ๋อยิ่งใหญ่สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับผมไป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 อย่างเงี้ย
อันนั้นมัน kyutae อันนั้นของคิวเท
อ๋อของเขาเหรอบี้เดอะสกาครับผมแล้วผมอยู่ที่พร้าวครับนะฮะ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมฮะหนาวไหมหนาวไหมเป็นไง
ครับผมเป็นขึ้นมาหนาวครับที่เท้าหนาวมาก
อ่าโอเคครับผมฮะไหนๆบี้เขาก็มาที่เชียงใหม่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ challenge กันนิดหนึ่ง
อ่า
ผมจะให้คุณเนี่ย
ครับ
เดาภาษาเหนือ
อืม
เออแต่ผมบอกก่อนนะว่าจะไม่ใช่ภาษาเหนือแบบว่าแบบสวัสดีเจ้าคำง่ายๆไม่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 
อ๋อ อ๋อ
เราจะให้เดาภาษาเหนือแบบคำเมืองแบบเมืองเมืองเมืองแต่เมืองว่าเมืองง่าวเมืองแต่แต่
อ๋อ
เมืองจนแบบว่าแม้แต่คนเชียงใหม่ด้วยกันยังแบบว่ามันมีคำนี้ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
พี่อย่าลืมไปนะว่าผมเพิ่งไปดอยมาผมสัมผัสกับคนที่เป็นชาวเมืองเป็นชาวดอยผมได้เรียนรู้ภาษาเยอะนะผมน่าจะมี skill เยอะนะฮะ
อ่ะ อ่า อืม อ่าประเด็นก็คือเขาไม่พูดเหนือด้วยอันนั้นอ่ะอันนั้นเขาพูดภาษาเผ่าเขาอยู่ดี
เออว่ะ
เผื่อใครไม่ทราบนะครับผมมาชาวเขาชาวดอยเนี่ยเขาไม่ได้พูดเหนือนะเออเขาพูดภาษาของเขาจริงๆนะก็คือจะมีภาษาชาวดอยภาษาเหนือแล้วก็ภาษากลางของเขาจะเรียกภาษาไทย
อืม ครับผม ใช่ อ่าภาษาไทย
เออภาษาเหนือเรียกภาษาเมือง
อ่าภาษาเมืองโอเค
อ่าโอเคได้ดีว่า
โอ้ได้ก็ได้ได้จักหน้อยอยู่แหละ
โอเค เอ็น
ผมพูดอีสานไปเยอะ
โอ้ อ๋อเอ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 อมันใกล้ๆกัน
ครับผม
นิดหน่อยอ้าวโอเคพร้อมนะ
อ่ะ นี่คุณ search Google เพื่อมาถามผมอย่างนี้คุณไม่ professional เลยนะ
อุ้ยผมไม่ได้ search Google ผมแบบว่าผม list มา
อ๋อโอเค
ผม list มาเรียบร้อยแล้วบังเอิญมันเมืองแต่เมืองว่าครับผมอะเอางี้ผมจะให้คุณเดาทั้งหมดสิบคำ <laughs> ถ้าคุณเดาถูกเกินครึ่งว่ามันแปลว่าอะไรเนี่ย
เออ
ผมจะเป็นคนโดนทำโทษ
เอา คุณ
เออแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เกินครึ่งเนี่ย
เอา อ่ะฮะ
อ่าคุณโดนโอเค
อ่าโอเคได้โอ้
ได้นะอ่า
ห้าข้อง่ายๆเองเออ
โอเคงั้นเริ่มเลยนะครับผมกับกับเกมทายคำเมืองครับผมฮะข้อที่หนึ่ง
ครับผม ครับผม
ถ้ามีคนมาบอกคุณว่า เธอจะไปไปไปนะ คุณคิดว่าเขาบอกคุณว่าอะไร
จะไปไปไปนะหนึ่ง แปลว่าอย่าไปแล้วรีบไปกัน
จะไปไปไป
กับสองอย่าไปเด็ดขาดนะคิดว่าจะไปไปไปนะแต่ว่าอะไร
อ่าฮะ
จะไปไปไปอ่ะ
จะ ไปไปไปจะไปโอ้รีบเลยรีบเลยจะไปไปไปได้ไหมจะไปไปไปเลยได้ไหมเฮ้ยรีบไปรีบไป
สรุปคุณเดาว่าแปลว่ารีบไปกันใช่ไหม
อ่ะฮะ โอ้ยไปเลยไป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 ดิไปดิรออะไรล่ะอย่างเงี้ย
เฉลย
เฉลยคือ
ผิด
เอา
เออ
ไม่ได้รีบเหรอจะไปไปไปนะ
จะไปไปไปแปลว่าอย่าไปเด็ดขาดครับ
ดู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 
พี่
ครับพี่พี่พนักงาน
พี่พี่คนที่ขำ สรุปจะไปไปไปแปลว่าอย่าไปเด็ดขาดครับ
เอาเหรอ
เออเพราะคำว่าจะไปเนี่ยแปลว่าอย่าจะไปเช่นแบบว่าจะไปปากจะไปอู้นัก
เอา
ก็แปลว่าแบบอย่าพูดมากอ่า
โอ
จะจะไปไปจะไปอู้นักแต่จะไปไปไปเนี่ยคือแบบอย่าอย่าไปเด็ดขาด
้ไป โอ้คือแบบไอ้ไปไปไปข้างหลังนี่คือการเน้นย้ำว่าอย่าไปใช่ไหม
เออเออคือจะไปนี่มันคืออย่าอ่าอ่า
จะไปก็อย่าแล้วเออแล้วก็เน้นย้ำอีก
อ่านั่นแหละประมาณนั้นนะโอเค
โอ้ โอ้
คำที่สองครับผมอ่ะอ่า
ครับผม
คุณคิดว่าคำว่า โสดแปลว่าอะไร
รู้แล้ว
หนึ่งแปลว่าโผล่ออกมาให้เห็น
อืม
สองห้าวมากเก๋ามาก
อ่ะห้าวมากเก่ามากเออ
คิดว่าห้าวมากเก๋ามาก
ใช่แน่นอนเอ้ยอย่าสดดิอย่าสดนะสดดิ
อ่า อย่า
สดอ่าเฉลยมา เอา อย่ามาสดแถวนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
สดในภาษาเหนือครับแปลว่าโผล่ออกมาให้เห็นเต็มๆถ้ายกตัวอย่างก็เช่นแบบว่าเชิดเชิดขลำเธอสดออกมาน่ะอะไรเงี้ย
โผล่ออกมา
เออขลำก็
ขลำคืออะไรหำ คืออะไรขลำ
เออนั่นแหละ
ผมตั้งแต่คำนี้แล้วใช่ใช่ไหม
เออประมาณนั้น
อ๋อถูกเอาแปลถูกด้วยเอา
ประมาณนั้น
อ๋อโอเค
อ่ะ อันนี้เป็นประโยค
ครับ
นะประโยคมีอยู่ว่า
ฉันเห็นผู้ชายสี่คนแบกล่องผ่านหน้าฉันไป คำว่า ล่อง แปลว่าอะไร
อ่าโอเคได้
เออลัง อ่ะหนึ่งแปลว่าลังขนาดใหญ่สอง โลงศพ
อ๋อโอเคลงศพ
ทำไมคิดว่าแปลว่าโลงศพ
มันเป็นลอลิงรอเรือคือกัน ล่องคือลงนะ
เออ
เนี่ยสำเนียงผมได้นะบอกแล้ว
เออเอ้ยมีคือคือกันตัว
ล่องคือลง ล่องคือลง
อีสานกับเหนือตีกันมั่วเลย แต่ถูกครับ
เฮ้ยนั่นไงล่องคือลงนะ
เออถูก อ่าได้มาหนึ่งแต้มแล้วโอเคโอเคอ่ะ
ได้หนึ่งแต้ม
อ่ะต่อมาครับผมอ่ะคำว่า
แตงโมในภาษาเหนือพูดว่าอย่างไร
เต้า
เฮ้ย
เฮ้ยได้ผมได้คะแนนเลย
ถูก
เอาแน่นอน
เอ้ยไม่ธรรมดาว่ะไม่ต้องมีชอยด้วย
เฮ้ยผมตอบถูก้เฮ้ยพี่เอายากๆกว่านี้
เอ ย เอ้ยอันนี้ง่ายไปว่ะไม่ได้ว่ะบะเต้าครับบะเต้าแปล
เฮ้ย พี่เราทุเรียนดิ
บะเต้าแปลว่าแตงโมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้องแบบว่า
ยากๆพี่เอายากๆครับ
เอายากๆหน่อยวันมาอ่ะอันนี้
ถ้ามีคนบอกว่า ห้าขอไปแยงหน้าละออนใหม่กำล้อ คุณคิดว่าเขากำลังจะไปทำอะไร
อ่า แยงหน้าคุณคิดว่าเขากำลังจะไปทำอะไรหนึ่งแปลว่าฉันขอเอาไม้ไปตีหน้าเด็กใหม่มาสักทีนะอ่า
อ่า อ่า
กับสองครับผมมาแปลว่าฉันขอไปดูหน้าเด็กใหม่หน่อย
แยงอ่าโอเค
คิดว่า
ข้อสองแยงหน้าก็คือขอไปไปแลไปมองไปเบิ่งอ่า
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
แยงหน้า แยงหน้า
อุตส่าห์คิดช้อยมาให้เลือกอันแรกแล้ว
แยงหน้าอุ้ยมันมันได้แยงแนมเบิงเออเอานั่นอีสานเรางง คล้ายๆกันน่ะแยงเออ้
โอ เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะเก่ง
เฮ้ยเนี่ยได้แล้วคุณคุณสามสองผมนำครับทุกคนผมนำนะตอนนี้
บะล่าง แปลว่าอะไร
บาลัง
เออแปลว่าอะไร
มี choice ไหมเนี่ย
มีแปลว่าใหญ่มากโคตรใหญ่
มา บาลังอุ้ยอลังอลัง
หรือแปลว่าใหญ่มากหรือหรือว่า
เออ
อะไร หนึ่งหนึ่งใหญ่มากสองหรือว่า
อ่าฮะ
เออแปลว่าอะไร
พี่ต้องเอามาหลอกผมว่าอลังแน่เลยบาลังเนี่ยอลังเหรอฮะ
ไม่รู้เดาเอา
ใครแน่นอนผมผมว่าเอาหรือว่าเพราะว่าผมไม่ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ผมแค่เดา
เดาอ่ะ
เดา
แน่ใจ
เดา
อ่าโอเคถูกต้องครับผม
บาลัง เอาถูกต้องแล้วบาลังอหรืออหรืออหรือว่าอหรืออหรือ
เออ
นะใช่ไหมคำนั้นนะ
คือมันคืออะหรือว่าครับผมมันคือหรือว่าสี่สองแล้ว
อ่าหรือ เฮ้ย สี่สองแล้วพี่นำแล้ว
ไอ้
ถ้าคุณจะไปสั่งน้ำฝรั่ง คุณจะต้องพูดว่าอะไร
หนึ่งป้าครับขอน้ำว้องปันแก้วนึงครับครับอ่ะอีกอันหนึ่งป้าครับขอน้ำประมาณแก้วนึงครับ
น้ำอะไรนะ
ประมาณ
บะมัน
อืมน้ำว้องกับน้ำประมาณ
บะมันเดี๋ยวผมขอวิเคราะห์ลากลากศัพท์ก่อน
ลักษัพ
บะมันมาจากมะ
อืม
ฝรั่งไม่มีคำว่ามะนำหน้าบะโอกาสน้อยที่มันจะเป็นฝรั่งได้
อืม อืม
อืมมะ มันต้องบะ
อืม อุ้ย
บะอะไรไอ้อันอันแรกที่อะไรว้องอ่ะ
โหเป็นขั้นเป็นตอน ว้องน้ำว้องน้ำว้อง
ว้องน้ำว้อง น้ำว้อง ว้องแน่นอนนะฮะ
แปลว่าคุณเลือกว่าถ้าจะไปสั่งน้ำฝรั่งก็บอกขอน้ำว้องแก้วนะครับ
ขอน้ำว้องเออ
เฉลย
ก็เลย
ผิดครับ ไม่ใช่
น้ำว้องคืออะไร
ฝรั่งคือแบบมัน
บะมันเอาเหรอ
น้ำว้องคือนี่
อย่าบอก
กินน้ำมองว่ะ
ชอบกินน้ำว้องก็บอกบอกบอกนะ
อันนี้ถ้ามีคนถามคุณว่า
ถ้ามีคนถามคุณว่า ไอ้บี้ลูกไหนมา เขาถามคุณว่าอะไร
หนึ่งพี่บี้มาจากที่ไหนหรือสองพี่บี้เดินมาตรงนี้หน่อยได้ไหม
อืม ช้อยเป็นช้อยที่แบบกำกวมมาก
เออกำกวมนะเออลูกไหนมา
โอ้โหแบบช้อยดีช้อยดีข้อนี้
เออ
ลุกไหนมะยากมาก
อันนี้งง
ลุกไหนมะ
อืม
โอ้ยคิดหนักเลยว่ะไหนมะลุกไหนมะมีคำว่าไหนนั่นหมายความว่าข้อแรกเป็นคำตอบสุดท้าย
ลูก อ่ะ เฮ้าทำไมอ่ะ
ไปไหนมา ก็ไปไหนมามันมีคำว่าลุกไหนมาคือลุกมาจากที่ไหนก็คืออ่าลุกมาจากเชียงใหม่นะ
เออจริงไหมอ่ะอันนี้
เออ
คนตาย
มีใต้ด้วยนี่
คนตาย
คนถ่ายอยู่นี่เด็กใต้ที่ไหนนะ
คน คนกระบี่ครับ คนบ้านผมนี่
มาจากที่ไหน
อ่ะ สรุปคือมาจากที่ไหนใช่ป่ะ
ใช่
คำตอบครับผมมาถูกต้องครับผมมา
เอา บอกแล้วโอ้โห
ถ้าผมว่าพี่ปี้ชนะแล้วเดี๋ยวพี่
โอ้ยชนะแล้วห้าข้อ
จริงเหรอ
เอาเดี๋ยว
ครับห้าสามต่อให้ไหมพี่ปี้ต่อให้ไหม
ต่อดูเอาต่อได้ดูลองดู
เฮ้ย อีกสองไม่ได้มันอาจจะเสมอ
มาดิ เออเสมอเสมอเสมอลงทำโทษคู่
เออ อ่ะ
อ่าโอเค
ซุปแคบ แปลว่าอะไร
ตอบได้มาพูดมาเลย
อะไรหนึ่งใส่หมวกแก๊ป
อ่า
หรือสองใส่รองเท้าฟองน้ำ
อ้า
ซุปแคป
วอ่า
เออซุป
ใส่รองเท้าฟองน้ำข้อข้อสองครับ
เออซุป ฮะทำไมอ่ะ
เพราะว่าแคปไม่ใช่หมวกแก๊ป อ่าแคปมาจากเกิบจะใส่เกิบนะ
เออ เกิบมีไหนเนาะเออเกิบมีไหนเออ
แคปอ่า ใช่แคปแบบสู้แคปแคปไปไว้กับ
เออ
เหมือนกับรีบใส่เกิบเร็วๆแคบไปไหนอ่ะเบา
โอ้ไม่ธรรมดาว่ะ
ถูกเฮ้ยไหนมาคือแคป
แคปคือคือถ้ารองเท้าแตะมันเกิบแต่ว่าถ้าเกิดรองเท้าแตะฟอนามันเขาเรียกแคปซุกมันคือแบบใส่
เสียบมาเสียบใส่
ใส่ซุก เนี่ยเขาเป็นคนอีสานน่ะมันมีรากมันมีรากใกล้ๆกันเนอะ
เอออีสานเฮ้ย ให้ลากใกล้พี่ต้องเอาลากลึกดิ เอาลากลึกกว่านี้
อ่ะ อันสุดท้ายอ่ะ
คิงเขาจะไปเล่นคือเนอแปลว่าอะไร
เออหนึ่งพวกมึงอย่าไปเล่นกันไกลนะเอออะไรก็ว่าไปสองพวกมึงอย่าเล่นพิเรนเลย
อืม อืม ไอไปเล่นไกลเนี่ย
อ่า
มันอาจจะธรรมดาไปต้องต้องแบบถ้าจะเตือนมันต้องแบบอย่าไปเล่นที่เลน
เออ เออ เออ
เอ อยิ่งเข้าอยู่ไปเล่นชินเนอร์
โอเคเฉลยครับถูกครับผม
ใช่ไหม เฮ้ยพี่มันบอกแล้ว
ไม่ธรรมดาว่ะ
ผมไม่ธรรมดา
คือ คือคือภาษาเมืองมันคือนี่คือโอเวอร์
อ่า
เล่นพี่เลนเล่นใหญ่อะไรอีก
อ๋อคือ
อย่างจะอีเออคือเลยโอเวอร์คืออ่าอ่าส่วนคิงเขาคิงเขาคือพวกเธอเออพวกมึงพวกเธอคิงเขาอะเนาะนี่หาเกมแบบว่าขำๆแบบให้คุณโดนแกล้งอะ
มากนะ มากคำขยาย พวกมาพวกเธอ อืม ใช่ใช่แต่แต่บังเอิญผมฉลาดไง
อะไรวะ
ขอเชิญของเครื่องแกล้งครับเครื่องทำโทษครับ
อะไร อะไรเอ่ยสั่งเองกินเอง
นี่ผมจะบอกก่อนเลยพี่ปื้มถามบอกบี้กินเผ็ดมากๆได้ไหมผมบอกกินได้ครับโนแต่ก็อย่าเผ็ดมากนะครับงั้นสั่งน้ำพริกอ่อง เผ็ดโคตรๆนรกนะครับบอกพี่เขาทำมาให้เพื่อจะมาแกล้งผมนะครับแต่บังเอิญผมมาตอบถูกเยอะกว่าครับพี่ปื้ม
โอเค
ครับ
งั้นผมแพ้ครับผมต้องกินน้ำพริกอ่องซึ่งน้ำพริกอ่องก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน
น้ำพริกของนรก
ซึ่งไอ้เจ้าน้ำพริกอ่องเนี่ยส่วนใหญ่มันเผ็ดนิดๆ
อืม
แต่อันนี้เราสั่งแบบทางร้านว่า
เผ็ดนรก
ขอแบบเผ็ดนรกเพื่อให้บี้กินแต่ดันกลายเป็นไอ้คนสั่งกินเองเลย
ครับ
อ่ะมามันจะขนาดไหนเชียวหนึ่งนี่นะ
มา <laughs> มันนั่งอยู่นี่ผมจะได้กินพริกเลยทุกคน
สามสองหนึ่ง
อือหือ อืมคุณปลื้ม ไม่พอหรอกอ๋อโอ้โห นี่นี่เอาอีกคำก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคำว่าเผ็ด กินก่อนฮะ
ขึ้นอยู่
เติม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 ก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเผ็ดครั้งเดียวอ่านี่แหละ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลนะแพ้แพ้คะแนนห่างเกินนะฮะ ต้องเบิ้ล ซูมเข้ามาดูตาครับทุกคนเดี๋ยวขอขอแสงไม่ตกครับพี่ เดี๋ยวผมจะพาพี่ครั้งหน้านะตอบคำถามภาษาอีสาน
ฮะ
เออนี่หูดับไปแล้วหูดับไปแล้วทุกคน
หูวิ่งเลยหูวิ่ง
<laughs> หูดับไปแล้ว
หูเผ็ดมาก
คุณพี่เปิ่ม
อืม
คุณนี่สปิริตจริงๆ
แน่นอน
พี่อีกช้อนหนึ่งเลยเหรอ
อ่า
อืม
มันต้องอีกช้อนหนึ่งให้เพื่อนผมลองชิม
นะฮะ โอ้ อืม รวมปาก <laughs> โอ้
ถือว่าอันนี้ที่ตอบผิดไปสามข้อ
อยู่ดีก็เงียบเฉย
เออไม่ฝากอะไรแล้วคงจะกดตามเดอะสกายอยู่แล้วแล้วก็กดกดตาม VRZO ด้วยแล้วกัน
ครับผม
บ๊ายบายอุ้ยเผ็ดจริงๆนะเนี่ย
ไปแล้วทุกคน
โอ้ยเผ็ดมาก โอ้เผ็ดมาก เจอกันครับ โอ้